สวัสดีค่ะ พบกับ CMRU Library Channel เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำนักหอสมุดขอเชิญชวนทุกท่านมารับชมสื่อการเรียนรู้ของเรากันค่ะ วันนี้พี่น้ำสุรดาปัทวีวิจิตรมีสาระความรู้เรื่องการจองออนไลน์และการยืมต่อออนไลน์มาฝากกันค่ะ การจองสามารถจองหนังสือเล่มที่ผู้อื่นยืมและยังไม่ได้นำมาคืน เมื่อมีการนำหนังสือมาคืน จะถูกเก็บไว้ให้ผู้ที่จองเป็นเวลา 3 วัน หากผู้จองไม่มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ยืมคืนภายในเวลาดังกล่าว หนังสือเล่มนั้นจะนำไปให้บริการบนชั้นหนังสือตามปกติ การจองออนไลน์จะสามารถทำได้ต้องล็อกอินก่อน เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา และไปที่ opac.cmru.ac.th จะเห็นว่าปุ่มล็อกอินอยู่มุมขวาบนนะคะ การล็อกอิน OPAC จะใช้บัญชีเดียวกับ Wi-Fi มหาวิทยาลัย นักศึกษาใช้บัญชีของระบบบริการการศึกษา reg.cmru.ac.th หากลืมรหัสผ่าน กรุณาติดต่อสำนักทะเบียนและประมวลผล บุคลากรใช้บัญชีของระบบสารสนเทศบุคลากร epersonnel.cmru.ac.th หากลืมรหัสผ่าน กรุณาติดต่อกองบริหารงานบุคคล เมื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกแล้วหน้านี้จะเป็นหน้าหลักของโปรไฟล์เรานะคะ จะเห็นว่ามุมซ้ายบนเป็นรูปโลโก้ของ CMRU Library นะคะ เราไปคลิกตรงโลโก้นั้นเพื่อไปหน้าแรกของการสืบค้น OPAC จากนั้นเราพิมพ์คำค้นลงในกล่องสืบค้น OPAC ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ค้นหาหนังสือที่เราต้องการ เมื่อเจอหนังสือที่เราต้องการแล้วนะคะ เราสามารถคลิกที่ชื่อเรื่องเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดของหนังสือเล่มนั้นได้ค่ะ ในหน้ารายละเอียดหนังสือให้สังเกตด้านขวาจะปรากฏบาร์โค้ดของหนังสือชื่อนี้ทุกเล่มพร้อมกับคอลเลกชันซึ่งเป็นสถานที่จัดเก็บ เราต้องตรวจสอบให้ดีว่าหนังสือชื่อเดียวกันนี้มีกี่เล่ม หากยังมีเล่มอื่นที่อยู่บนชั้นสถานะจะเป็น available เราสามารถยืมเล่มนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาจอง หรือเสียเวลารอจนกว่าเล่มนั้นจะถูกนำมาคืนนะคะ หนังสือเล่มที่สามารถกดจองได้จะมีปุ่มจองปรากฏอยู่ ซึ่ง status จะเป็น Check Out เท่านั้น ก็คือมีผู้ยืมออกไปนะคะ จะเห็นว่ามีวงเล็บกำกับวันกำหนดส่งไว้ด้วย ทีนี้เราลองมากดปุ่มจองหรือปุ่มโฮกันเลยนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่เรากดปุ่มจองไปแล้ว จะมีข้อความถามให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจองได้สำเร็จจะขึ้นข้อความว่าบันทึกรายการจองเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับลำดับคิวและประมาณการวันรับหนังสือ หากต้องการตรวจสอบรายการจองของตัวเอง ให้ไปที่โปรไฟล์มุมขวาบน และคลิกที่รายการจอง โดยเมนูนี้เองจะแสดงรายการหนังสือทุกเล่มที่เราได้จองไว้นะคะ พร้อมกับวันที่ทำการจองและลำดับคิว และถ้าเราเปลี่ยนใจนะคะ เราสามารถยกเลิกการจองได้ โดยที่กดปุ่มยกเลิกการจองที่หนังสือเล่มนั้นๆ การยืมต่อออนไลน์ก็ต้องล็อกอินเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ ซึ่งใช้บัญชีเดียวกับ Wi-Fi มหาวิทยาลัย นักศึกษาใช้บัญชีของระบบบริการการศึกษา reg.cmru.ac.th หากลืมรหัสผ่าน กรุณาติดต่อสำนักทะเบียนและประมวลผล ส่วนบุคลากรใช้บัญชีระบบสารสนเทศบุคลากร epersonnel.cmru.ac.th หากลืมรหัสผ่าน กรุณาติดต่อกองบริหารงานบุคคล ก่อนที่จะยืมต่อเรามาดูเงื่อนไข 3 ข้อด้วยกันค่ะ 1. วันกำหนดส่งคงเหลือไม่เกิน 3 วัน 2. ไม่มีหนังสือค้างส่งเกินกำหนด 3. ไม่มีค่าปรับค้างชำระ เมื่อทราบเงื่อนไขการยืมต่อแล้ว ให้ไปที่เมนูรายการยืม รายการยืมจะแสดงทรัพยากรที่เราได้ยืมออกไปและยังไม่ได้คืน เราจะเห็นรูปปกหนังสือ ชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง วันที่ยืม กำหนดคืน และปุ่มยืมต่อนะคะ ทีนี้เราลองมากดปุ่มยืมต่อกันค่ะ เมื่อคลิกที่ปุ่มยืมต่อแล้วจะปรากฏข้อความถามให้เรายืนยันนะคะ เราก็ตกลงไป จะปรากฏข้อความว่ายืมต่อได้สำเร็จเรียบร้อย ก็ให้เราสังเกตกำหนดส่งใหม่นะคะ จะเป็นวันที่ใหม่ เราต้องนำหนังสือมาคืนภายในวันนั้น เล่มนี้ก็จะยืมต่อไม่ได้อีกแล้วนะคะ แต่ละเล่มเราจะให้ยืมต่อได้แค่1ครั้งนะคะ อาจมีกรณียืมต่อไม่สำเร็จ เพราะไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ก็ต้องมาติดต่อที่สำนักหอสมุดเท่านั้นนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักหอสมุดเพิ่มเติมได้ที่ www.lib.cmru.ac.th หรือ Facebook Fanpage สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
และขอฝาก LINE Official สำนักหอสมุด สามารถสแกน QR Code นี้ได้เลยนะคะ
ในตอนหน้าพี่น้ำและทีมงานจะนำความรู้เรื่องอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ